ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองเจ็ดห้า ปณิธาน ไปชิงเหยียนบอกเรื่องที่นางตกลงกับจักรพรรดิมู่หลงลี่และเซียวหลงเหยียนว่าจะแข่งขันกับต้าเยี่ยนด้วยระบอบการปกครองของแต่ละแคว้นเทนการทำสงครามให้น้องๆของนางรับรู้ในจดหมาย เมื่อไปชิงชีและไปจินซี่จานจัดหมัดหายจบจึงรู้สึกนับถือจักรพรรดิองค์น้อยของต้าเยี่ยนอย่างมู่หลงลี่มากพวกเขานึกไม่นึงเลยว่าเด็กที่อายุเพียงแค่นั้นจะใจกว้างและกล้าหาญเห็นชาวบ้านสำคัญเป็นอันดับหนึ่งถึงเพียงนี้ ไปชิงเหยียนกล่าวในจดหมายว่าการที่นางสั่งให้ทหารยกทัพไปประชิดชายแดนต้าเยี่ยนเป็นเพียงการปูทางให้เรื่ององค์นี้ง่ายขึ้นเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาต้องยึดอวินจิงมาเป็นของต้าโจให้ได้ถึงเวลานั้นเมื่อมู่หลงลี่เสนอเรื่องการแข่งขันด้วยการปกครองของสองแคว้นขึ้นมาต้าโจจะได้มอบเมืองอวินจิงเป็นของขวัญตอบแทนต้าเยี่ยนได้ ไปชิงฉีอ่านเนื้อหาในจดหมายเขารู้ดีว่าเหตุใดพี่หญิงใหญ่จึงอยากใช้การปกครองตัดสินผลแพ้ชนะระหว่างสองแคว้นการทำเช่นนี้ไม่ว่าแคว้นใดเป็นผู้ได้รับชัยชนะชาวบ้านของสองแคว้นก็จะไม่ได้รับความเดือดร้อนแต่อย่างใด การปกครองของแคว้นที่ทำให้ชาวบ้านมั่งคั่งได้มากกว่าจะกลายเป็นหลักฐานของระบอบการปกครองในใต้ล่า การปกครองที่ถูกคิดและนำไปประยุกต์ใช้จริงนี้จะทำให้ชาวบ้านของอีกแคว้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน พี่หญิงใหญ่กำลังสานปณิธานแรกเริ่มของกองทัพไปและตระกูลไปให้เป็นจริง ไปชิงฉีมองจดหมายของพี่หญิงใหญ่ความรู้สึกว้าวุ่นในใจของเขาค่อยๆสงบลงทันที เมื่อครู่ไปชิงฉีกำลังคิดอยู่เลยว่าเขาควรเตรียมรับมือกับต้าเยี่ยนไว้ก่อนดีหรือไม่เพราะต้าเยี่ยนดูไม่ค่อยพอใจสักเท่าใดนักที่ต้าโจเป็นคนควบคุมวังหลวง เขาตาบอดเอง กองทัพไปไม่เคยทำสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดน พวกเขาควรทำสงครามเพื่อรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งเพื่อความสงบสุขของทุกคนในใต้ล่านี่คือเหตุผลที่คนตระกูลไปมาเกิดบนโลกใบนี้พวกเขาไม่เอ็นเอียงไปตามอำนาจไม่คิดแย่งชิงอำนาจบารมีทว่าพวกเขามีชีวิตอยู่เพื่อปณิธานนี้มีชีวิตอยู่เพื่อสร้างความมอสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้คนรุ่นหลังทำสงครามให้มีนามจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พวกเขาพยายามเปลี่ยนแปลงใต้ล่าแห่งนี้ให้เป็นใต้ล่าอย่างที่พวกเขาอยากเห็น นี่ถึงจะเรียกว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิด เว่ยจงมองเข้าไปด้านในฉากกั้นแวบหนึ่งจากนั้นถามเสียงเบา คุณชายห้าพ้นขีดอันตรายแล้วหรือไม่ขอรับ มีท่านหมอหงอยู่คงไม่น่าเป็นห่วงเท่าใดนักไปจินซิ่วไม่รู้ว่ากำลังเอ่ยปลอบเว่ยจงหรือตัวเองอยู่กันแน่เว่ยกงกงลำบากเดินทางมาทั้งทางแล้วไปพักผ่อนก่อนเถิด บ่าวยังพักไม่ได้ขอรับบ่าวต้องไปพบอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนตามกระแสรับสั่งก่อนขอรับเว่ยจงกล่าวอย่างนอบน้อมฝ่าบาทส่งให้บ่าวถามคุณชายสามอีกเรื่องคุณชายสามจับเป็นคนสนิทของแม่ทราชราชจุงซานจางที่รู้เรื่องการติดต่อระหว่างแม่ทัพชราชุยกับไทเฮาแห่งต้าเยี่ยนได้บ้างหรือไม่ขอรับ ไปชิงฉีพยักหน้าเขาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองเมื่อบุกเข้าไปในวังหลวงของสีเหลียงได้สำเร็จเขาจึงสั่งให้ทหารจับตาดูคนสนิทของแม่ทัพชราชุยซานจงไว้อย่างงอใกล้ชิด สั่งให้ทหารจับเป็นคนเหล่านั้นมาให้ได้ ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าต้าโจกับต้าเยี่ยนจะตัดสินผลแพ้ชนะกันด้วยระบอบการปกครองเขาคิดเพียงว่าในเมื่อพี่หญิงใหญ่ส่งทัพไปประชิดชายแดนต้าเยี่ยนแล้วพวกเขาก็ควรมีเหตุผลชอบธรรมและหลักฐานอที่แน่ชัดในการยกทัพโจมตีต้าเยี่ยน แม้หลักฐานนี้จะไม่สามารถทำให้ทุกคนยอมรับเป็นเสียงเดียวกันได้ทว่า อย่างน้อยก็ต้องทำให้ทหารที่ทำสงครามเพื่อต้าโจวเชื่อให้ได้เช่นนี้พวกเขาจะได้มีกำลังใจและแรงฮึดในการทำสงคราม จับเป็นคนสนิทแม่ทัพชราชุยได้แล้วเมื่อคืนอาเจเวียสอบสวนเขาทั้งคืนไปชิงฉีกวักมือเรียกองครักษ์ที่อยู่ทางด้านนอกข้าจะให้คนพาเว่ยกงกงไปพบเขา ขอบพระคุณคุณชายสามมากขอรับ เมื่อไปชิงอวีถูกทหารต้าโจแบกร่างเข้าไปพักรักษาตัวในตำหนักเรียบร้อยเซียวหลงเหยียนจึงสั่งให้คนฝังสอพอของหลี่เทียนเจียวและแม่ทัพชราชุยซานจงให้เรียบร้อย เซียวหลงเหยียนไม่ได้พักอยู่ในวังหลวงของซีเหลียงเขาสั่งให้ต้าเยี่ยนถอยทัพออกมาจากวังหลวงจากนั้นเข้าพักในจวนอินหลังจากกองทัพต้าโจและต้าเยี่ยนเก็บกวาดจวนตระกูลสูงศักดิ์ทั้งแปดของซีเหลียงเรียบร้อย นี่ทำให้ทหารต้าเยี่ยนคาดเดาไปต่างๆนานา ตอนนั้นสองแคว้นตกลงกันไว้ว่าแคว้นใดบุกถึงวังหลวงก่อนเมืองอวินจิงจะตกเป็นของแคว้นนั้น แม้แม่ทัพไปชิงฉีแห่งกองทัพไปจะบุกเข้าไปในตำหนักใหญ่ของวังหลวงของซีเหลียงเป็นฝ่ายแรกทว่าอ๋องเก้าของพวกเขาไปถึงที่นั่นเร็วกว่าไปชิงฉี ส่วนกองทัพต้าเยี่ยนก็ควบคุมประตูวังหลวงทิศตะวันออกได้ในเวลาเดียวกันกับที่กองทัพต้าโจวคุมประตูวังทิศเหนือได้ เรียกได้ว่ากองทัพต้าเยี่ยนและต้าโจวถึงวังหลวงในเวลาเดียวกันอ๋องเก้าของพวกเขาและคุณชายห้าของกองทัพไปยืนอยู่นอกตำหนักด้วยกันตอนที่จักรพรรดินีหลี่เทียนเจียวสิ้นพรชนดังนั้นตอนนี้แม่ทัพต้าเยี่ยนและต้าโจวต่างกำลังสงสัยว่าเมืองอวินจิงควรตกเป็นของผู้ใดกันแน่ ต่อมาแม่ทัพหน่วยย่อยของต้าเยี่ยนและต้าโจวเกือบตีกันเองเพื่อแย่งชิงเมืองหลวงอวินจิง หากไปจินจื้อไปห้ามทหารของตัวเองไม่ทันเวลาต้าเยี่ยนและต้าโจวที่เพิ่งทำสงครามกับซีเหลียงเสร็จคงเริ่มทำสงครามกันอีกรอบแล้ว ไปจินจื้อรู้ว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนคือพี่เขยของนางทว่าตอนนี้นางกำลังสงสัยเหมือนกับทหารเหล่านี้เช่นกันว่าเมืองอวินจิงจะตกเป็นของฝ่ายใดกันแน่ ไปจินจื้อคิดว่าต้าโจวสมควรได้ครอบครองอวินจิงไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องอื่นหากครั้งนี้พี่ชายห้าและทหารกองทัพไปไม่เสี่ยงชีวิตเข้าไปเปิดประตูเมืองทิศเหนือและทิศตะวันออกให้พวกนาง กองทัพต้าเยี่ยนและต้าโจวไม่มีทางเข้ามาในเมืองอวินจิงได้แน่นอน ที่สำคัญเดิมทีต้าโจวสามารถเลือกเปิดประตูทิศเหนือทิศตะวันออกหรือใต้เพียงประตูเดียวได้เช่นนั้นพี่ชายสามและนางจะพาคนบุกไปยังวังหลวง เมื่อพวกนางจัดการคนซีเหลียงในวังหลวงเสร็จกองทัพต้าเยี่ยนที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของเมืองก็คงยังบุกไปไม่ถึงวังหลวงด้วยซ้ำหลู่หยวนเผิงเกือบตีกับแม่ทัพของต้าเยี่ยนเช่นเดียวกันแม้จะถูกเฉิงหยวนจื้อห้ามไว้ก่อนทว่าเขาก็ยังรู้สึกไม่สบอารมณ์อยู่ดีเขาทำได้เพียงเดินกลับไปรับโทษทางทหารจากเฉิงหยวนจื้อ เมื่อเดินเข้าไปในค่ายทหารที่ตั้งขึ้นชั่วคราวเฉิงหยวนจื้อโยนแส้มาลงบนโต๊ะพลางเอ่ยถามสำนึกผิดแล้วหรือไม่หลู่หยวนเผิงเชิดคอสูงข้าไม่สำนึกข้าไม่ผิดต้าเยี่ยนแทงข้างหลังต้าโจจนไปชิงอวีกับทหารกองทัพไปของพวกเราถูกจับตัวไป ทำให้พี่สาวไปคลอดก่อนกำหนดหากทหารกองทัพไปของพวกเราไม่สละชีวิตเปิดประตูเมืองให้พวกเขาต้าเยี่ยนจะเข้ามาในเมืองได้อย่างไรขอรับแกนวงล้อประตูฝั่งตะวันออกเต็มไปด้วยศพของทหารกองทัพไปแม่ทัพไปดูมาแล้วหรือไม่ขอรับหลู่หยวนเผิงกล่าวพลางรู้สึกสะเทือนอารมณ์ ขอบตาของเขาร้อนเผา เฉิงหยวนจื้อตบโต๊ะอย่างแรงข้าหมายความว่าเหตุใดเจ้าต้องอดทนฟังพวกมันเอ่ยถึงกองทัพไปเช่นนั้นนานขนาดนี้เหตุใดเจ้าจึงไม่รีบลงมือต้าเยี่ยนตะโกนยั่วให้พวกเราต่อยพวกมันอยู่ตั้งนานเหตุใดเจ้าถึงไม่ต่อยเหตุใดตอนที่พวกมันกล่าวว่ากองทัพไปยินดีสละชีวิตเปิดประตูเมืองให้พวกมันเองโดยที่พวกมันไม่ได้ขอเจ้าจึงงอไม่ต่อยมันสักที มือและเท้าของเจ้ามัวทำอันใดอยู่กันแน่หลู่หยวนเผิงตะลึงเขาถลกแขนเสื้อขึ้นสูงข้าไปจะต่อยพวกทหารต้าเยี่ยนให้นอนร้องขอชีวิตอยู่บนพื้นเดี๋ยวนี้ขอรับ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองเจ็ดหกมาเอาผิด เจ้าไม่ต้องมากล่าวกับข้าข้าไม่รู้เรื่องอันใดทั้งสิ้นข้าไม่ได้ยินสิ่งใดทั้งสิ้น เฉิงหยวนจื้อรีบเอามืออุดหู ข้าพาเจ้ามาอบรมสั่งสอนทว่าหันกลับมาอีกทีเจ้ากลับหายตัวไปที่ใดก็ไม่รู้ หากแม่ทัพเซินถามขึ้นมาข้าจะตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นทั้งสิ้น ตกลงขอรับหลู่หยวนเผิงหมุนตัววิ่งจากไปทันทีทว่าเขาวิ่งเร็วเกินไปจนชนเข้ากับร่างของไปจินจื้อที่เดินสวนมาทันที โอ้ยหลู่หยวนเผิงก้มหน้ากุมคางตัวเองเมื่อเงยหน้าขึ้นจึงเห็นไปจินจื้อใช้มือกุมศีรษะของตัวเองอยู่ ขณะกำลังจะกล่าวสิ่งใดออกมาก็เห็นไปจินจื้อรีบเอามือปิดหูตัวเองพลางถอยหลังไปสองสามก้าวโดยไม่สนอาการเจ็บปวดที่ศีรษะแม้แต่น้อย ข้าก็ไม่ได้ยินสิ่งใดทั้งสิ้นจะไปก็รีบไปเสียข้าไม่ได้พบเจ้ามาก่อนหลู่หยวนเผิงหลู่หยวนเผิงชูนิ้วโป้งให้ไปจินจื้ออย่างไม่สนความเจ็บปวดที่คางของตัวเองเขาเจ็บจนไม่อยากกล่าวสิ่งใดออกมารีบวิ่งไปจากค่ายทหารทันที เมื่อหลู่หยวนเผิงจากไปไกลไปจินจื้อจึงใช้มือกุมศีรษะของตัวเองอีกครั้ง นางรู้สึกว่าคางของหลู่หยวนเผิงทำจากเหล็กแน่นอน ทหารต้าเยี่ยนไม่ใช่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขากำลังทำตัวไร้เหตุผลทว่าพวกเขากำลังทะเลาะแย่งชิงเมืองอวินจิงอยู่กับต้าโจวจนหัวร้อนได้ที่พวกเขาจึงพลั้งปากเอ่ยปล่อยไทยปากไทยอยากเสนอตัวเปิดประตูให้พวกเขาเองพวกเขาไม่ได้ขอร้องให้คนเหล่านั้นทำเมื่อเฉิงหยวนจื้อพาหลู่หยวนเผิงจากไปได้ไม่นานบรรดาทหารต้าเยี่ยนที่หัวร้อนเมื่อครู่ก็สงบสติอารมณ์ของตัวเองลงได้พวกเขารู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาทันที เมื่อคิดได้ว่าต้าโจวเคยแบ่งประโยชน์ให้พวกเขามากกว่าตัวเองหลายครั้งก็ยิ่งรู้สึกละอายใจ ที่สำคัญที่น้องชายของจักรพรรดินีแห่งต้าถูกซีเหลียงจับตัวไปในครั้งนี้ก็เป็นเพราะแม่ทัพชูแห่งต้าเยี่ยนทรยศต้าโจวจริงๆแม้จะเป็นเช่นนี้ทว่ากองทัพไปก็ยังแบ่งคนมาเปิดประตูเมืองให้พวกเขาด้วยทั้งๆที่สองแคว้นกำลังแข่งขันกันยึดครองอวินจิงพวกเขาไม่ใช่ไม่เห็นศพของกองทัพไปที่กองกันอยู่หน้าวงล้อประตูเมืองทิศตะวันออกหากเขารู้สึกหดหู่ใจเช่นเดียวกันเหตุใดพวกเขาจึงกล่าวออกไปเช่นนั้นนะ ไม่นานแม่ทัพผู้น้อยของต้าเยี่ยนที่เมื่อครู่เพิ่งทะเลาะกับหลู่หยวนเผิงอย่างเอาเป็นเอาตายก็เห็นหลู่หยวนอเผิงเดินกลับมาด้วยท่าทีดุดันอีกครั้งเขาเม้มปากพลางเดินไปด้านหน้าจากนั้นโค้งกายให้หลู่หยวนเผิงก่อนที่หลู่หยวนเผิงจะด่าสิ่งใดออกมาอีก เมื่อครู่ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย เมื่อครู่ข้ากล่าวเกินไปเป็นความผิดของข้าเองข้ากำลังจะตามไปขอโทษเจ้าอยู่พอดี นี่มันเรื่องอันใดกัน หลู่หยวนเผิงย้อนกลับมาเพื่อต่อสู้กับคนเหล่านี้ เหตุใดทหารต้าเยี่ยนจึงโค้งคำนับขอขมาเขาเช่นนี้กัน เมื่อขอโทษเสร็จแม่ทัพผู้น้อยจึงกล่าวต่อ ความจริงทหารต้าเยี่ยนทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจว่าแม่ทัพไปถูกจับตัวไปเพราะแม่ทัพชูของต้าเยี่ยนของพวกเราระยศต้าโจว พวกเรารู้สึกละอายใจยิ่งนัก ก่อนหน้านี้ต้าโจวดีต่อแคว้นพันธมิตรอย่างพวกเรามาก เมื่อครู่ข้าแค่แค่ แม่ทัพต้าเยี่ยนกล่าวต่อไม่ได้จึงยกมือคารวะหลู่หยวนเผิง แม่ทัพต้าโจวสุดท้ายเมืองหวินจิงจะตกเป็นของต้าเยี่ยนหรือต้าโจวล้วนเป็นเรื่องที่จักรพรรดินีแห่งต้าโจวต้องตกลงกับฝ่าบาทของพวกเรา พวกเราเป็นเพียงลูกน้องต่อให้พวกเราทะเลาะกันที่นี่จนตายกันไปข้างหนึ่งก็ไม่มีผลอันใดอยู่ดี ข้าไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวของเจ้าต้าโจวเป็นคนยึดเมืองอวินจิงได้สำเร็จเมืองอวินจิงควรตกเป็นของต้าโจว ก่อนหน้านี้ฝ่าบาทรับสั่งให้พวกเราแบ่งผลประโยชน์ให้พวกเจ้ามากกว่าพวกเราก็ยอมให้แล้วจะให้พวกเรายอมให้พวกเจ้าทุกครั้งเลยหรือข้าจะบอกเจ้าให้ต้าโจวไม่มีทางยกหวินจิงให้พวกเจ้าแน่นอน เมื่อหลู่หยวนเผิงโมโหเขาไม่มีทางใจอ่อนเพียงเพราะคำกล่าวเหล่านี้แน่นอน แม่ทัพต้าเยี่ยนที่ยอมขอโทษและกล่าววาจาดีๆด้วยแล้วเริ่มโมโหขึ้นมาอีกครั้ง แม้จะไม่ยอมให้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แม่ทัพตัวเล็กอย่างเจ้าจะตัดสินใจคนเดียวได้ ข้ามีอำนาจตัดสินใจปู่ของข้าคือไท่เว่ยของต้าโจวข้าจะกลับไปเขียนจดหมายให้ท่านปู่ของข้าไม่ยกอวินจริงให้พวกเจ้า หลู่หยวนเผิงที่เดิมทีย้อนกลับมาเพื่อต่อสู้หมุนตัวจากไปทันที ซือหม่าผิง มาต่อสู้ไม่ใช่หรือเหตุใดหลู่หยวนเผิงจึงเปิดเผยฐานะของตัวเองทั้งๆที่ยังไม่ได้ต่อสู้เช่นนี้กัน ไม่นานข่าวเรื่องที่หลู่หยวนเผิงคือหลานชายของหลู่ไท่เว่ยแห่งต้าโจวก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งค่ายทหารของต้าโจวอย่างรวดเร็วและค่อนข้างห่างไกลจากความเป็นจริงบางคนกล่าวว่าหลู่หยวนเผิงคือบุตรนอกสมรสของหลู่ไท่เว่ยตอนนี้ข่าวยิ่งบิดเบือนจากความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆเซี่ยสวินสั่งให้ปิดข่าวเรื่องที่ทหารสองแคว้นทะเลาะกันไม่ให้เซียวหลงเหยียนรับรู้ทว่าเซียวหลงเหยียนก็ยังได้ยินข่าวอยู่ดี เมื่อยึดเมืองอวินจิงได้สำเร็จต้องมีการเฉลิมฉลองกันทว่าไปชิงอวียังสลบไม่ได้สติตอนนี้จึงยังไม่มีการจัดงานเลี้ยงฉลองใดๆเซียวหลงเหยียนคิดว่านี่คือโอกาสอันนี้ที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น เซียวหลงเหยียนนึกถึงคำที่ไปชิงเหยียนกำชับในจดหมายว่าให้เขาแสดงบทบาทสามีผู้ถูกทอดทิ้งให้ดี ดังนั้นครั้งนี้สามีที่ถูกทอดทิ้งอย่างเขาจะถือโอกาสนี้แตกหักกับต้าโจวอย่างเด็ดขาด นายท่าน เย่สือเดินเข้ามาในห้องหนังสือของเซียวหลงเหยียนอย่างรีบร้อนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความดีใจ คุณชายห้าฟื้นแล้วขอรับ มีหมอหงคอยดูแลไปชิงอวีอยู่เซียวหลงเหยียนจึงไม่ได้เป็นห่วงอาการของไปชิงอวีมากนักทว่าเมื่อได้ยินว่าเขาฟื้นขึ้นมาแล้วจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกเช่นเดียวกัน จริงสิเว่ยกงขันทีข้างกายคุณหนูใหญ่มาถึงแล้วเช่นกันขอรับ เย่สือนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่เขาเห็นองครักษ์ไปขี่ม้าพาเว่ยกงเข้าไปในวังหลวงของซีเหลียง มือที่จับพู่กันของเซียวหลงเหยียนชะงักไปครู่หนึ่งหมึกดำหยดกระจายลงบนกระดาษเว่ยจงมาถึงแล้วจดหมายของอาเป่าก็คงมาถึงแล้วเช่นเดียวกัน เซียวหลงเหยียนรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เขากำลังเขียนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้ให้ไปชิงเหยียนรับรู้อย่างละเอียด ตอนนี้เขาเขียนถึงช่วงท้ายของจดหมายแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าขันทีข้างกายของหญิงสาวจะเดินทางมาถึงพอดีเขาจะได้ฝากจดหมายให้เว่ยจงนำกลับไปให้ไปชิงเหยียนทีเดียวไม่มีผู้ใดทำให้เซี่ยวหลงเหยียนรู้สิ้นสุขวางใจที่จะมอบจดหมายซึ่งเขียนถึงไปชิงเหยียนฉบับนี้ได้มากเท่าเว่ยจงอีกแล้ว เว่ยจงมาพบเซียวหลงเหยียนในฐานะขันทีใหญ่ข้างกายของจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเซียวหลงเหยียนได้ยินคนรายงานจึงเข้าใจจุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ของเว่ยจงทันทีเขาหยิบหน้ากากขึ้นมาสวมพลางเอ่ยสั่ง เชิญเว่ยกงไปดื่มชารอที่โถงรับรองหน้าอีกครู่ข้าจะตามไป ขอรับ เยเว่สือมองเจ้านายตัวเองด้วยสีหน้าตื่นเต้น นายท่านเว่ยกงขันทีรับใช้ของคุณหนูใหญ่เดินทางมาที่นี่เหตุใดนายท่านไม่พบกับเขาเป็นการส่วนตัวขอรับไม่แน่คุณหนูใหญ่อาจมีจดหมายลับมาให้นายท่านด้วยก็ได้นะขอรับ ไม่ได้ยินหรือว่าเว่ยกงมาขอพบข้าในฐานะขันทีใหญ่ข้างกายจักรพรรดินีแห่งต้าโจว เซียวหลงเหยียนสวมหน้ากากให้เรียบร้อยจากนั้นกล่าวเสียงขบขันเล็กน้อย ไม่แน่เขาอาจมาเอาผิดข้าก็ได้ เย่สือคิดตามแล้วก็รู้สึกว่าเจ้านายของเขากล่าวมีเหตุผล เขานึกถึงคำกล่าวขององครักษ์ไปที่กล่าวกับเขาตอนนำจดหมายของคุณหนูใหญ่มาให้ก่อนหน้านี้ว่าแม้เขาช่วยเจ้านายและคุณหนูใหญ่ไม่ได้ทว่าหวังว่าเขาจะไม่ก่อปัญหาให้เจ้านายและคุณหนูใหญ่มากกว่าเดิมอย่างน้อยก็ควรปกปิดสีหน้าและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี เย่สือเดินตามหลังเจ้านายของตัวเองพลางเอ่ยเสียงเบา นายท่าน หากอีกเดี๋ยวต้องแสดงละครตบตาคนเหล่านั้น นายท่านจะให้ข้าช่วยทะเลาะกับเว่ยกงแทนนายท่านหรือไม่ขอรับ ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหลายวันมานี้เจ้าควบคุมสีหน้าและอามรของตัวเองได้ข้าก็ภูมิใจมากแล้ว เซียวหลงเหยียนกล่าวกับเย่สือจบก็เดินเอามือไขว้หลังไปยังโถงรับรองหน้าทันทีเขาหันไปเรียกเยเว่สือที่ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไปได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ